400-500ครับ
อืมก็อยู่ใน range แบบนี้
ครับ
ใช่ไหมคะก็ถือว่า ไม่มากมาย
ครับก็ซื้อง่ายขายคล่องครับ
ถ้าเทียบกับคุณ เอาซื้อใคร ถ้าเทียบกับคุณค่าด้วยนะงาน handmade เพราะว่าทุกอย่างทำจาก
<laughs> ครับ ฮะมือหมดเลยครับ
มือทั้งนั้นเลย
ครับ
ใช่ไหมคะอืมน่ารักเชียว แล้วเห็นว่าเรามีรูปสัตว์เยอะเนาะรูปสัตว์นี่ก็ใช้เขาเรียกอะไรทำให้งานดีไซน์ได้แปลกใหม่หมูก็ไม่ใช่หมูประเภทเดียวใช่ไหมคุณนิกมีหมูหลายแบบใช่ไหม
ครับ ฮะครับมีหมดหลายแบบมีตัวผู้ตัวเมียอีกฮะครับ
อ๋อจริง ลูกหมู
ใช่ลูกฮะ
อะไรอย่างนี้ได้หมดเลย
ครับ
นะคะแล้วก็จะมีแอบเก๋แล้วทำไมนี่หมูต้องอยู่กับไก่ล่ะ
ก็เป็นลักษณะฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยฮะฮะจะเป็นแบบฟาร์ม
อ๋อมีคอนเซปต์อีกต่างหาก
ใช่งานคอนเซปต์ฮะ
มีคอนเซปต์ของชิ้นใหญ่ๆที่คุณนิกทำนี่ใหญ่ที่สุดแค่ไหน
อืมใหญ่จริงๆก็เป็นลักษณะเป็นชั้นวางอะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกันที่ว่า
ก็ใหญ่เลยนะ
ใช่ก็อย่างที่ผมบอกบางคนไปซื้อบ้านหมู่บ้านต้องการว่ามุมนั้นเขาว่างอยู่
ค่ะ ค่ะ
ต้องการของลักษณะนี้ก็มาคุยกันเนี่ยก็สามารถอยู่ครับ ครับ
อืมก็คือทำให้เป็นเจ้าเดียวไปเลย made to order ไปเลย
ฮะ made to order ฮะเจ้าต่อเจ้าครับ แต่ว่าเราไม่ได้ทำลักษณะงานใหญ่ๆเพื่อมาจัดจำหน่ายขายส่งเนี่ยเพราะมีปัญหาเรื่องของการ
อ๋อ
จัดวางเวลาไปออกบูธหรือว่าการแพ็คส่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืมแล้วอยากออกแบบอะไรบ้างไหมตอนนี้ ที่ยังไม่เคยทำแล้วอยากทำอย่างเงี้ย
อืม ก็คิดว่าอยากขยายรูปแบบให้มันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
ในลักษณะของรูปแบบผลิตภัณฑ์ที่มากขึ้น
อ๋อคือมากกว่าการใช้งานที่เห็นอยู่สี่ประเภทนี้
ครับ ใช่ครับ ครับ
มีในใจยังคะเช่น
ก็ยังไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าจะเป็นอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังยิ่งปลายปีตอนนี้คือแบบว่า
อืม งานเยอะเหรอ
ฮะครับ
โอ้ยขอให้เยอะค่ะ ดีเลยแสดงว่า
<laughs> ครับ
มีออกการทำการตลาดยังไงไปออกงานบ่อยหรือเปล่า
อ่าครับคือหนึ่งเราออกเองส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งคือลูกค้ามารับไปออก
อืมอืม
คือตอนนี้คือว่าถ้าผู้สนใจสินค้านี่สามารถเดินตามงานแฟร์ทุกที่นี่เจอของเราหมดนะฮะ แต่ไบเทค
ค่ะ
เมืองทองธานีศูนย์เศรษฐกิจ
ค่ะ
สามที่นี่คือว่าถ้าไปงานไหนก็เจอฮะพอจะมีลูกค้าที่ว่ามาขอว่าคือจริงๆเขามีหน้าร้านอยู่ที่บางที่อะไรเงี้ยคือว่าเขาไม่ประสบสำเร็จตรงหน้าร้านตรงนั้น
อ๋อ อืม ค่ะ
เขาถนัดที่จะออกงานแสดงสินค้านี้มากกว่า
อืม
ก็คือเราก็ให้สิทธิ์เขาในการจัดจำหน่าย
อื
แล้วก็ตามสถานจำหน่ายแต่ละที่เราก็จะให้สิทธิ์เพียงเจ้าเดียว
ม ค่ะ
อย่างเช่นจตุจักรนี่คือเรามีเจ้าเดียวต่อให้มากี่คนเราก็ไม่ได้ส่งให้
ค่ะ
เพื่อว่าให้เขาได้กระจายสินค้าได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
อืม อืมก็เอื้อกันเนาะก็เอื้อกัน
ครับ ครับอย่างเราเองถ้าเราสะดวกเวลาไหนเราก็ไปออกเอง
อืมที่ออกเองมาออกอะไรมาบ้างคะ
ครับ ก็หลักๆจะเน้นพวกปลายปีฮะงานแสดงสินค้าพวกงาน
อืม
Made in Thailand อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ซึ่งเร็วๆนี้ก็จะมีเดือนธันวาต้นเดือนธันวาครับ
ธันวา ค่ะตอนนั้นเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างคะดีมากนะ
ดีมากครับ ครับ
วันเดียวเอาคนไปหมดเกลี้ยง
ใช่ครับเหมือนกับแบบว่าฮะ
จริงว่ะ
ครับ กระจายสินค้าในช่วงนั้นคือ
ค่ะ
ก็ได้ผลตอบรับที่ดีครับ
อา
ครับ
แล้วไม่คิดว่าจะเป็น มีวิธีการอื่นนอกจากออกงานไหมคะหรือว่าก็พอละสำหรับเราแบบนี้
อืม ก็ลูกค้ามาค่อนข้างมาทุกทางนะฮะตั้งแต่หนึ่งก็อย่างเช่นว่าลักษณะโรงเรียนก็มีเข้ามา
ค่ะ
นี่บอกการออกการไปออกงานเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราไปหาลูกค้าในตัวจะมีมาลักษณะทุกทางลูกค้าบริษัท
อืม ค่ะ
มาต้องการของพรีเมียมโรงเรียนต้องการของ
อ่า
จัดงานหรือว่าฮะแจกลูกศิษย์
อืม ค่ะ
หรือว่า หลากหลายอะครับ
ค่ะหรือซื้อไปใช้เอง3-4ชิ้น
เยอะมาก ใช่ครับสามารถแล้วก็ได้ลูกค้าส่งใหม่ๆเข้ามาด้วยฮะ
อืม ค่ะ แสดงว่าการที่คุณนิกไปออกก็ไปเจอผู้ประกอบการหรือตัวแทน
ใช่ครับ
จะเยอะมากอืมถึง
ครับ เพราะบางคนนี่เขาก็จะรอเวลาเขาจะรู้ว่าเอองานนี้ผู้ประกอบการจริงๆมาออกเนี่ยเขาจะมาเดินใช่เขาจะมาเดินหา
ค่ะ ตัวจริง จ้องเลยนะ
ครับ
<laughs> ดูว่าสินค้าไหนดีรับไปจำหน่ายค่ะโอ้โหตอนนี้มีตัวแทนเยอะไหมคะคุณนิก
ครับ ครับ อืมก็อย่างที่ผมบอกลักษณะ ที่ใหญ่ๆอะครับ
ค่ะ
ตามเมืองท่องสถานที่ท่องเที่ยวใหญ่ๆครับ
อืม
ภูเก็ตเชียงใหม่ หรือว่าชลบุรีพัทยาอะไรเงี้ยฮะครับ
อืม ค่ะ แสดงว่าต่างชาติชอบถ้าไปอยู่แหล่งเมืองท่องเที่ยว
ใช่ครับคือแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวเหล่านั้นแหละที่ว่าต่างชาติก็เข้ามาออเดอร์มาจากตรงนั้นก็เยอะเหมือนกันครับ
อืม อื มค่ะเขาถูกใจอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
น่าจะเป็นสีสันหรือลักษณะงานที่มันอย่างที่มันมีอารมณ์ในงานอย่างที่บอกฮะมันไม่ใช่ลักษณะงาน
มันมีอารมณ์ค่ะอืม
<laughs> งาน paint แบนๆหรือว่างาน
อืม
เรียบๆอย่างเดียวฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม อันนี้ น่ารักมากแต่จริงๆแล้วสินค้าเยอะกว่านี้เยอะ
เยอะมากแบบหลายๆแบบ
วันนี้คุณนี้ก็คือแค่แบบว่า
เป็น sample นะครับ
เอามาส่วนหนึ่งคนมาทั้งหมดไม่ไหวถ้ายังไงก็ไปสะดวกดูหน้าร้าน
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ค่ะคุณนิขาวันนี้เนี่ยมัน ก้าวมา10 ปีเนี่ย จะโตไปยังไงไหม
อนาคตผมคิดไว้ว่าถ้ารู้สึกอิ่มตัวในเรื่องของการผลิตในการส่งอะผมคิดว่าจะเปิดสอนนะฮะ
อืม
เพราะว่าระหว่างใช่ระหว่างทางมานี่ก็มีคนมาถามเยอะฮะว่าสอนเล่นรับสอนไหมไม่ว่าจะเป็นสอนเด็กๆหรือว่า
มาซ้อน อืม ค่ะ
ผู้มีอายุที่ว่าอยากหาอาชีพของตนเองเนี่ย
อืม
ก็ถามมาตลอดระยะเวลาที่เปิดมาแต่ว่าเรายังไม่มีเวลาที่ได้จะได้ไปทำตรงนั้นนะเพราะอย่างที่ผมบอกผมทำอะไรอยาก
ค่ะ อืม
ทำให้ดีที่สุดนะก็คิดว่าถ้าระยะเวลาหนึ่งเรา
ค่ะ
อายุมากขึ้นหรือว่าเราอยากจะหยุดพักในเรื่องของการนำส่งก็จะสอนเขา
อืม
ให้ว่าหาคนที่ว่าไปผลิตต่อจากเราไปเงี้ยครับ
ค่ะมันยากไหมคุณนิก
ยากไหม
สมมุติเงี้ยอ่ะสอนเอางี้ดีกว่าน่ารักดีอ่ะสอนหนึ่งชิ้นคือสอนที่ว่านี่เริ่มแต่ตรงไหน เริ่มตั้งแต่ออกแบบ
ใช่สอนเรื่องของซึ่งจริงๆคนที่เข้ามาในส่วนหนึ่งคือว่ามีใจมาแล้ว
อื
ไอ้ตอนคือเป็นก้าวแรกที่ว่าเราสามารถต่อยอดให้มันง่ายขึ้น
ม ค่ะ
อย่างเช่นมีใจมาก็คือว่าเราไม่ได้ว่าไปจับใครมาเพื่อต้องการให้เขาทำในสิ่งนี้คือใจเขารักสิ่งนี้มาแล้วจะสอนเรื่องการ
อืม อืม
มุมมองการคิดมากกว่าว่า
ค่ะ
ลองมองดูเอาอะไรจากสิ่งรอบตัวเรามาประดิษฐ์เป็นงานอย่างเงี้ยผมมองเป็นคนเงี้ยแล้วเราจะทำป้ายห้องน้ำเงี้ยเรามองดูคนละคนเป็นคนมีผู้หญิงผู้ชายมีคนผอมคนอ้วน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ยเราก็ลองมอง
คนอ้วนมองทางอื่นได้ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ยฮะเรามองจากสิ่งรอบตัวเราครับเอามาทำเป็นชิ้นงานออกมาอะไรเงี้ยครับ
<laughs> เราล้อเล่นล้อเล่นค่ะ ค่ะ อ่า
สอนให้คิด
สอนวิธีคิดก่อนอย่างแรกอืม
ใช่สอนวิธีคิดและเรื่องเทคนิคนั้นก็จะตามมาต่อไป
อืมแล้วก็ออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เทค ครับเทคนิคก็จะมาจากของเราเองที่จะสอนให้กับสอนวิธีที่เขาควรจะแปลเทคนิคเสริมยังไงได้บ้าง
อื
ครับ
ม
แต่ในเป็นอนาคตนะฮะ
ค่ะสอนเลื่อยไม้เลื่อยเลยอย่างนี้ถูกไหม
ครับ
แบบอ๋อเหรอคือตั้งแต่ต้นจนจบออกมาจนมาเป็นชิ้นงานหนึ่งอัน
ได้ฮะ ใช่ ใช่ ครับ
อืมแต่ว่าเป็นแผนการในอนาคตอ๋อค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อนาคตฮะ
นิ่งๆสุขุมนุ่มลึกนะคะกับ <laughs> นักธุรกิจรายนี้เดี๋ยวกลับมาในช่วงที่3นะคะมาดูว่า ธุรกิจเขาจะขยายยังไงในช่วงที่3กับ KonThaiKhemKheang ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่3กับ KonThaiKhemKheang นะคะวันนี้เรามี Woody Craft สินค้าตกแต่งบ้านที่ทำจากไม้ ไม้ที่ว่า MDF เนี่ยคุณนิก
ครับ
มันมีวันหมดไหมอืม
ไม่ฮะมันแต่ที่บอกมันเป็นลักษณะไม้สังเคราะห์ก็คือว่าเศษไม้อัดอะไรกระดาษอัดมารวมกันเงี้ยคือไปตรงไหนอยู่จังหวัดไหนก็มีครับ
อืม ค่ะ อื
ครับ
ม
คือตามสถานขายวัสดุร้านขายวัสดุก่อสร้างทั่วไป
ค่ะ
ครับไอ้ตัวนี้คือว่าอย่างที่ผมบอกผมทดลองมาหลายประเภทหลายไม้หลายแบบตอนแรกก็เริ่มจากพวกไอ้ไม้ที่ทำปิงปองนะฮะไม้เบาๆนั่นก่อนมีลักษณะว่า
อืม อืม
ความ ขนาดของแผ่นไม้อะไรเงี้ย
ค่ะ
มันน้อยมันไม่สามารถหน้ากว้างได้
อืม อ๋อหมายถึงว่าบางของชิ้นบางชิ้นมันใหญ่หน้ากว้างมันใหญ่
ใช่ ใช่ ใช่ฮะและความอะไรความโก่งของความเรียบของหน้าไม้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
จนมาเจอไม้ตัวนี้คือว่าลองไปเดินดู
อืม
คืออย่างที่สถานที่ตั้งที่ผมทำอยู่เนี่ยมันใกล้โชคดีหน่อยว่าใกล้ แหล่ง วัตถุดิบว่าซอยประชานฤมิตบางโพคือว่าเขาก็มีชื่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
ของทางด้านเกี่ยวกับ ไม้อยู่แล้วฮะ
ค่ะ
คือเข้าไปที่นี่ว่าจะหาวัสดุอุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวกับการทำงานนี้ได้ครบทุกอย่าง
อืม
ครับ
อืม
มันก็ลองไปดูลองซื้อมาทำทีละไม้ทีละไม้ลองดูจนมาจบที่ตรงนี้ว่า
อืม
มันดีที่สุดนะฮะ
อืม
ครับ
เธอว่าลองผ่านมาหลายไม้มากแล้ว
ครับใช่ครับ
<laughs> ก็แก้กันไปจนกว่าจะมาจบที่
ครับ
MDF ตัวนี้นะคะ
ครับ
ในแง่การผลิตนี่มีอะไรเป็นอุปสรรคบ้างไหมคุณนิก
อุปสรรคจริงๆก็คือว่ามันเป็นงานฝีมือเนี่ย คนคนหนึ่งกว่าว่า
อืม
หลายคนก็เคยสอบถามว่าจะทำยังไงให้ลักษณะงานออกมาจำนวนนี้เยอะมันเหมือนกันขนาดนี้ คนบางคนก็ไม่เชื่อนะว่าเป็นผ่านวาดมือเงี้ยว่าพี่วาดคนเดียวเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่บอกว่าคนคนหนึ่งบางทีใช้เวลาในการฝึกค่อนข้างยาวนานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ บางคนก็คือว่า ไปอยู่เป็นปีบางทีวาดไม่ได้ก็มี
อืม
ฮะก็คือว่าต้องอาศัยว่า ติวเข้มอะครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนี้ก็เป็นลักษณะของปัญหาที่เจอคือว่า มันเป็นงานฝีมือได้บางคน เหมือนกับมาอยู่ลักษณะสั้นๆเพื่อมาเรียนรู้แล้วก็ออก
อืม ไปทำเองซะงั้น
ใช่ ทำเองก็มีแล้วก็
อืม
มา ตัดลูกค้าอะไรเราก็เยอะอะไรเงี้ยอย่างที่บอกว่าบริหารการบริหารจัดการลูกค้าเป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
อืม ค่ะ
ว่าความเชื่อใจหรือบางคนลูกค้าก็โทรกลับมาหาเราเองว่าเออเนี่ยคนของเราออกไป
อืม
หาเขาอะไรเงี้ยแต่เขาก็พอใจที่จะซื้อสินค้ากับเรา
อืม อ๋อลูกค้าก็น่ารักเลยค่ะอืมที่ว่างานดีไซน์งานออกแบบเนี่ย
ครับ นี่ก็มีครับ
ก็เห็นข้อหนึ่งมันน่าคิดมาก
ครับ
ในเมื่อมันเป็นงาน handmade คุณเน้นมันวาดยังไงมันก็ไม่เหมือนกันทุกอันหรอก
ครับ
ถูกไหมคะแต่มันเป็นเสน่ห์ไง
ครับ โดยฮะอันตรงนั้นนะก็เป็นส่วนหนึ่งคือร้อยละ90อ่ะค่อนข้างเหมือน
อืม อืม ค่ะ อ่าใกล้เคียงว่างั้นอ่า
อ่า ใช่ใกล้เคียงครับแต่ว่ามันก็เป็นอย่างที่บอกว่ามันเป็นข้อดีของงานนี้อย่างที่บอกว่าถ้าไปเดินสำเพ็งเนี่ยคุณซื้องานชิ้นหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ยังไงซื้อเป็นโหลเป็นร้อยแหละก็เหมือนกันหมดทุกอย่างฮะ
เหมือนเป๊ะ เออ
มันมีอาจจะเป็นข้อดีของบางคนที่ชอบเหมือนความเหมือนนะแต่คนชอบความต่างเราคือว่าบางคนมางานเนี่ยงาน10 ชิ้นเราคือสามารถ
ค่ะ อืม
ลักยักคิ้วหลิวตาหรือเสน่ห์ของมันที่ว่าเออเฮ้ยมองว่าเฮ้ยเวลาไปจำหน่ายเนี่ยทำให้เขาจำหน่ายไวขึ้นว่าลักษณะมี
อ๋ออ๋อ ค่ะ ค่ะ
ความแต่ละชิ้นเนี่ยที่มันมีเสน่ห์ของมันแต่ละชิ้นงานนะครับครับ
อืม อืมนะแต่ว่าคุณค่ามันก็อยู่ที่งาน handmade นั่นแหละ
ครับใช่ครับ
นะคะว่าทุกชิ้นทำจากมือประดิษฐ์ประดอยแสดงว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยคุณนิดมันไม่ใช้เวลาแป๊บเดียวเลยนะมันไม่เหมือนโรงงานนะปั๊มออกมาแล้วได้10
ครับ
ชิ้น
ครับ
นั่งทำไปสิ แสดงว่าออเดอร์ทำครั้งครั้งหนึ่งนี่เดือนหนึ่งผลิตได้เท่าไหร่คะเนี่ย
ก็เป็นพันเหมือนกันนะฮะจริงๆแล้วฮะเพราะว่า
อ๋อ 10 คนเนี่ยนะคะ
ใช่มันเป็นแผนกไป
อืม อ
ครับคือืว่าแต่ละคนมีความรู้ความสามารถในตำแหน่งของตัวเอง
ม ค่ะ
ครับ
อืม
ความชำนาญนะฮะ พอระยะเวลาที่ว่าเราให้กับเขากับอย่างที่บอกบางคนถนัดวาดหน้าคน
ค่ะ
นะก็จะวาดแต่หน้าคนจนชำนาญคือสามารถ
อ๋อ
จนว่าวันหนึ่งเป็นร้อยก็สามารถครับบางคนถนัดสัตว์บางคนก็จะวาดสัตว์อย่างเดียวเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
หมาก็อะไรก็แล้วแต่เขาฮะครับคือว่าเราจะหาคนเฉพาะ
เออ อ๋อ
ความถนัดของเขาฮะ
อ๋อก็
คือการแก้ปัญหา
อืมนึกออกละแสดงว่าใครถนัดหมูวาดหมูไป
ครับ ใช่ไม่ใช่คนคนหนึงจะทำได้ทุกอย่าง
อื
ความถนัดเนี่ยอย่างคนเข้ามาเราจะเทสก่อนว่า
ม ค่ะ
คุณลักษณะลายเส้นความหนักเบาเป็นยังไงอะไรเงี้ยดูแล้วว่าน่าจะไปทางตัวไหนได้อะไรเงี้ย
เออเออ ค่ะ
บางคนลงพื้นดีทำสีพื้นดีก็คือปีลงพื้นอย่างเดียว
เอออืม อืมไม่
นี่ฮะคือการแก้ ครับ
ไม่ใช่ว่าคนหนึ่งทำจนจบชิ้นถูกไหมคุณนิดอ๋อ
ไม่ใช่ครับมันเป็นแผนกครับ ไอจบชิ้นมันก็เคยมีลักษณะช่วงแรกๆที่ทำอะฮะอย่างที่บอกแต่มันจะทำให้มันทำให้ไม่ได้ดีคือว่า
ค่ะ
จะถูกจำกัดของว่าคนหนึ่งบีบว่าเฮ้ยกลายเป็นว่าคนหนึ่งก็ต้องทำทุกอย่างเนี่ยจนหลังมาแก้ไอสิ่งที่มันแก้ปัญหามันคือจากประสบการณ์ที่มันผ่านมาเนี่ยแหละครับ
อืม อืม
ว่าอะไรที่เราทำไปนี่มันเกิดปัญหาจากอะไรคือว่าระยะเวลาตลอดที่ทำมาเราก็จะสอบถามตัวเองอยู่ตลอดว่าเฮ้ยมันติดปัญหาอะไร
อืม อืม
ที่เราทำให้เรามันมีปัญหาในการทำงานเงี้ยเราจะค่อยแก้ทีละปัญหาปัญหาจนมาถึงปัจจุบันนี้ครับ
อืม อืมเข้าใจละหนึ่งคนก็ทำหนึ่งอย่างไปเลยแล้วอย่างอะอย่างนี้อย่างก๊อตเงี้ย
ใช่ ครับ
วาดอะไรไม่เป็นเลยในโลกนี้แต่อยากทำ
ครับ อ่าละฮะอย่างนี้
รับไหมพนักงานแบบนี้
อย่างบอกจุดหนึ่งคนเข้ามา มีนะฮะบางคนว่าทำไม่เป็นแล้วอย่างที่ผมบอก
ค่ะ เออ
แรกๆนี่เป็นลักษณะของเด็กที่เรียนศิลปะ
อืม
ที่เข้ามาทำแต่ว่ามันค่อนข้างจะเด็กศิลปะคือความเป็นตัวของตัวเองสูง
อืม
จะคุยกันยากหลังๆนี่ผมก็จะเปลี่ยนลักษณะของคนที่ใจรักมากกว่า
ค่ะ
นะคือว่าเรามาฝึกมา